วันต่อมา
มาก
มาครับข้ามาช่วยเจ้าแล้ว
งั้นดีเลยข้าจะไปแก้แค้นในสเกยงั้นเราไปกันเลย
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休，淘尽了世间事。
แกไปไหนมาวะ
ไปพาพวกมาโคตรเยอะเลย เออ
เจอพวกข้าไหม
ได้เลยกลัวหรอกเข้ามา
มาพวกเรา จัดการไป
แต่มึงจะไหวไหม
พร้อม
แน่จริงก็ลุกขึ้นมาสิไอ้แก่อ่อน มีดีแค่นี้หรือ ไหนพวกมึงอ่ะ เรียกมาให้หมดไปไอ้กระจอก ทุย
เหมือนไม่ได้
พวกเราต้องลงพลังกัน พร้อมไหม
พร้อม แน่จริงต่อยกูดิ พอดูกูตายเอง
เจ้าไปจัดการมันก่อน เจ้าต้องเจอกับข้า เหลือเพียงเจ้ากับข้าเท่านั้น
เจ้าเข้ามาเลย
ได้
ทำไม มาตื่นตื่นอย่าเฮ้ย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 อะไรวะ ไปโรงเรียน เอาเร็วเฮ้ยเฮ้ยสายแล้วเฮ้ยเร็ว
วันนี้ห้องเรามีนักเรียนใหม่เข้ามาสองคนเพิ่งมาใหม่วันนี้ครูก็เลยเดี๋ยว มาแนะนำตัวกับเราว่าเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรมาจากไหนหรือเราสงสัยอะไรถามก็ได้เลย ไหนนักเรียนใหม่เดินเข้ามา เร็ว ทีละคนแนะนำตัว
ผมธนประการชื่อเล่นชื่อปาล์มครับ ผมจะเรียนจบที่บอลครับ มาจากประเทศอะไรครับ ไม่ใช่วัดตัวดำเนี่ย
เอามีอะไรจะถามเขาไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวครูจะให้เขาไปนั่งตรงที่ว่าง มีไหม ไม่มีค่ะ ไม่มีเอางั้นนักเรียนใหม่ไปนั่งเลยที่ว่าง
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝัน แล้วคุณล่ะ เคยฝันแบบเขาไหม
เฮ้ยเปิดมาแล้วนี่ เฮ้ย เฮ้ยเงียบเงียบ สามสี่
ออกตัวเองออกมาสิตัวเองตัวเองตัวเองออกเถอะตัวเองออก ออกไหมออกอุ้ย
ให้เพื่อนนึกกูไม่ลืม
เดี๋ยว
อ่ะพร้อม
ต้องการ
อ่ะพร้อมนะ
รับเลย
3 4
กูมาแล้ววะ
ไอ้หมาคัด
มาคัดแม่งอ่ะ
อ้าว
3 4
เดินไปนู่น
เดินมานี่เดินไปนู่นอ่ะ
เว้นก็เข็นมาเรื่อยๆเดินแมนๆ
3 4
มา
ไม่ติดไม่ติด อ่ะพร้อมเนอะพร้อมเนอะ พร้อมเนอะ3 4
โอ้ย